ครับขออนุญาต ทางหลวงตาสินทรัพย์พอดีได้ฟังท่านโปรยหัวตั้งแต่ช่วงแรกๆก็เห็นว่า เราซึ่งตั้งใจมาฟังธรรมของท่านก็ควรจะได้ประโยชน์จากการถาม ทีนี้เห็นไม่มีใครถามก็เลยอาสามาถามหลวงตา
สาธุสาธุสาธุ
แล้วก็โดยเฉพาะท่านเปิดประเด็นไว้ว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่าง ชอบใจตรงที่ท่านบอกว่าคำถามเนี่ยต้องนำไปสู่ความสามัคคีความรักนะนำไปสู่ความเข้าใจระหว่างกัน ไม่นำไปสู่ความขัดแย้งไม่นำไปสู่ความแตกแยก อันนี้เป็นแนวคิดของท่านในการที่จะมีการเสวนาสนทนากันในเรื่องของธรรมะวันนี้ ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะก็จะขออนุญาตถามหลวงตาเป็นเรื่องๆเป็นประเด็นไป จะขออนุญาตอย่างนี้ก่อนว่า ท่านได้พูดถึงว่าที่วัดของท่านเองมีแม่ชีมีนักบวช พระเนี่ยจำนวนมาก ท่านบอกว่า ต้องมีดีอะไรบ้างล่ะจึงมีคนไปอยู่ด้วยจำนวนมากเพราะลำพังจะมา หูเบาแล้วก็ตามไปอย่างเดียวนั้นคงไม่ใช่แต่ก็คงต้องประทับใจในธรรมะอะไรของท่าน อยากจะถามหลวงตาว่ามีหลักในการบริหารจัดการคนจำนวนมากนี้อย่างไร โดยเฉพาะคนที่มาเนี่ยมากันจากหลายชนชั้น หลายระดับครับผมขออนุญาตครับ
ขอโอกาสครูบาอาจารย์ขอสาธุการครับ คือ หลักการของการบริหารของหลวงตาเนี่ย คือเราอยู่กันแบบ พี่น้องแบบญาติธรรมแบบ ญาติจริงๆแบบครอบครัวจริงๆหลวงตาเนี่ยวัดหลวงตาเนี่ยไม่มีกฎแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่ง หนึ่งแหละ ห้ามตั้งกฎ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีกฎ นะ เอาศีลเนี่ยเอาธรรมนี่แหละเป็นกฎ
ขอเหตุผลครับหลวงตาที่ไม่มีกฎเนี่ยเพราะว่าไปเห็นการมีกฎแล้ว มันทำให้คนปีนกฎอย่างนี้หรือเปล่าหรือเพราะอะไรครับผม
ถ้ามีกฎข้อหนึ่งมันก็จะผิดกฎข้อหนึ่งมันก็จะเอากฎนั้นแหละไปอ้าง ฮะ เนี่ยคนนี้ผิดกฎคนนี้ผิดกฎเอามาทะเลาะกัน
และทีนี้อยู่กันยังไงกรณีที่อยู่กันมากๆครับ
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่อยู่แบบ อาศัยศีลและอาศัยธรรมะ
สาธุครับ
เพราะว่าการที่อาศัยธรรมะเนี่ยคือเราต้องรักษาตัวเอง นะรักษาตัวเอง ถ้าเราไม่ไปเข้าบ้านคนอื่นนี่คือรักษาจิตตัวเอง พยายามอยู่กับตัวเองให้มาก นะรู้ทันตัวเองให้มากมีสติสัมปชัญญะ นี่คือทุกเวลาที่อยู่ในวัดอยู่ในทุกขณะทุกครั้งวัน ต้องระวังตัวเองให้มาก ถ้าเรารักษาตัวเองก็เหมือนกับรักษาคนอื่น
สาธุครับผมทีนี้ในการ ระวังรักษาตัวเองในการฝึกตนเองให้เป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยทางวัดมีรูปแบบการปฏิบัติที่ชัดเจนไหมครับหรือว่ายังไงดี
ชัดเจนวัดเนี่ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยหลวงตาฝึกอานาปานสติอย่างเดียว คือกำหนดสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้
มี ระยะเวลาในการปฏิบัติของทุกท่านไหมครับรวมกันอย่างนี้หรือว่าแยกกันไปทำเฉพาะกัน
แยกกันครับ เราจะมีวัด ป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่จะมี ตอนเย็นจะมารวมฟังธรรมะกันทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่ม
โอ้สาธุ
ทุกวันตีสี่นี่จะเป็นพระ ตีสี่ถึงตีห้าจะเป็นพระ คืออบรมมาคุยกัน นะทุกวัน นะนอกนั้นก็แยกย้ายกันไป นะ
มีปัญหาเกิดขึ้นภายในวัดบ้างไหมครับทั้งในส่วนของแม่ชีเองแล้วก็พระเองเพราะว่าอยู่กันจำนวนมาก
แปลกมากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีปัญหา
สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบ
อย่างสงบ
โอ้สาธุครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดี
นะ โดยเฉพาะแม่ชีเนี่ยอยู่ด้วยกันผู้หญิงนี่400กว่าคนปกติเขาบอกผู้หญิงอยู่ด้วยกันเนี่ยจะทะเลาะกัน หลวงตาว่าถ้าอยู่น้อย 2-3 คนเนี่ยอาจจะทะเลาะกันเพราะเป้ามัน น้อย อยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป้ามันเยอะไม่รู้จะทะเลาะกับใครหรือเปล่า
เป้ากระจายนะ
กระจาย เนาะ มีส่วนนะ
เกี่ยวกับผู้หญิงที่หลวงตาได้พูดถึงในช่วงแรกๆว่ามีมาอยู่จำนวนมาก ขอความเห็นหลวงตาหน่อยครับว่า เพราะอะไรผู้หญิงจึงสนใจแล้วก็เข้าวัดกันเนี่ยมากไม่เฉพาะวัดอื่นๆรวมถึงวัดบ่อน้ำพระอินทร์นี้ด้วย
หลวงตาว่ามีแต่สมัยพุทธกาลเพราะว่าผู้หญิงนี่มีทุกข์อยู่5ประการที่ผู้ชายไม่มี ผู้หญิงเนี่ยจะทุกข์มากกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นเรื่องธรรมะถึงเป็นเรื่องกับทุกข์เรื่องของทุกข์ เพราะพูดถึงเรื่องธรรมะผมจะพูดแต่เรื่องทุกข์ไม่พูดเรื่องอื่น นะ เพราะถ้าพูดธรรมะปุ๊บเนี่ยจะพูดถึงเรื่องทุกข์ทันที เพราะถ้าพูดถึงเรื่องอื่นก็ไม่ใช่เรื่องธรรมะละ ทุกข์นี่แหละเหตุของทุกข์และวิธีดับทุกข์และก็ วิธีปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์เท่านั้น ครับอยู่ตรงนั้น
ทีนี้ที่ทุก5อย่าง5ประการของผู้หญิงซึ่งผู้ชายไม่รู้นะฮะผู้ชายไม่รู้ หลวงตาพอจะให้ข้อคิดได้ไหมครับว่าเพราะเหตุใด สตรีเหล่านั้นเลือกที่จะไปวัดบ่อน้ำพระอินทร์
อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย หนึ่ง หลวงตาจะทำกุฏิให้คนละหลัง
สาธุครับ
นะ หลวงตาจะไม่ให้อยู่รวมกันอยู่รวมกันไม่เป็นสมาธิหรอก อย่างนั่งรวมกันกำลังนั่งสมาธิบางคนตดออกมา
ครับ
ปุ๊บออกมาเนี่ยโอ้โห แล้วแหละจริงมันเข้าจมูกปุ๊บเนี่ยเอาละ เริ่มแล้วทำไมมึงเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เป็นสมาธิบางทีก็ไอบางทีก็นะมันจะเป็นข้าศึก
ครับ
เพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลย ให้อยู่คนละหลังละหลังห่างกันด้วย ให้พึ่งตัวเองให้มากที่สุดให้รักษาตัวเองให้มากที่สุดค่อยจะเกิดผล
ที่ไม่มีหมายถึงว่าไม่มีความทุกข์เลยหมายถึงว่าไม่ได้ทุกข์เกี่ยวกับข้างนอกมาแล้วมาบวชนะฮะแต่ว่ามีความศรัทธาแล้วก็สนใจที่จะปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้องการที่จะดับทุกข์ที่เป็นทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดอันนี้พอจะ คิดเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับผมว่าสักเท่าไหร่ดี
หลวงตาว่าคนที่มา วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ว่าหญิงชายที่มาบวชเนี่ยหลวงตาคิดว่ามีทางเดียวคือหวังพ้นทุกข์เท่านั้นไม่มีอย่างอื่น เพราะว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นวัดที่ปฏิบัติเท่านั้น เพราะวัดนั้นเมื่อก่อนหลวงตาไม่รับนิมนต์ด้วยไม่รับพระป่าไม่รับกฐินเลยไม่มีตู้บริจาคคือไม่มันจะไม่มี ผลประโยชน์คือไม่มีซองขาว มันจะไม่มีเรื่องพวกนี้เลยมันก็เลย พวกมาอยู่นะถ้าไปหวังสิ่งพวกนี้จะไม่เข้าไปวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เด็ดขาด
สาธุถือว่านี่เป็นข้อดีเลยนะครับที่ตัดเรื่องพวกนั้นไป
ครับ ครับ
ครับ เมื่อใครก็ตามนะฮะใครที่ติดตาม ทางหลวงตาเนี่ยช่องทางทางโซเชียลต่างๆ ก็จะเห็นการแสดงธรรมหรือการให้ธรรมะของท่านในลักษณะที่แตกต่างจาก พระสงฆ์รูปอื่นทั่วๆไปแล้วก็เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของท่านเอง เมื่อ ตะกี้หลวงตาก็ได้พูดไปแล้วว่ากรณีที่ท่าน ทำอย่างนี้ไปผ่านสื่อ มี คนด่าท่านจะเป็นส่วนใหญ่ก่อนหลังๆเนี่ยจึงจะมายอมรับวางใจอย่างไรครับในกรณีที่คนมาด่าตนเอง
คนที่มาด่าเนี่ยเพราะเขาไม่รู้ ถ้าเขารู้เขาคงไม่ด่า
ไม่รู้ในที่นี้คืออะไรครับ
ไม่รู้จักเรา เราให้เวลาเขาหน่อย ผมว่าการให้เวลาคนอื่นเนี่ยเหมือนให้โอกาสคนอื่น นะตอนหลังก็มาขอเข้ามาเยอะ นะทั้งที่ไม่จำเป็นต้องมาขอเข้ามาหลวงตานะ เพราะว่าการให้โอกาส ตัวเองก็เหมือนโอกาส คนเราต้องสร้างโอกาสให้ตัวเอง ต้องรู้จักว่าตัวเองจะเลือกแบบไหนไปทางไหนมากกว่า ไม่ใช่ว่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยคนที่มาหาหลวงตาเนี่ยจะไม่ค่อยโลเล ครับไม่ค่อยโลเลคือตัดสินใจแล้ว อย่างเงี้ย
คือเลือกที่จะมาตรงนี้แล้ว
เลือกที่จะมาตรงนี้แล้ว
แล้วก็พร้อมที่จะยอมรับกับทุกๆอย่าง
พร้อมที่จะ ยอมรับทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในตัวตนให้ได้
โอ้อันนี้ดีนะสาธุเลยครับ
ครับ นะ เพราะว่า กฎกติกามันไม่มีแต่มันมีกฎโดยธรรมชาติตัวหนึ่งคือเราไม่รับนิมนต์ไม่มีซองใช่ไหมครับ ไม่มีซองไม่มีเงิน วัดป่าบ่อน้ำอินเนี่ยเขาคิดว่าเป็นวัดที่รวยไม่ใช่
หลายๆคนคิดอย่างนั้นจริงๆ
หลวงตาเนี่ยยอมเป็นหนี้ปีหนึ่งเกือบ10 ล้าน
อ๋อเป็นเกิดอย่างไรครับนี่
เกิดจาก คนเยอะเนี่ยครับคน700-800 คนเนี่ยวันหนึ่งการกินเนี่ยการกินการใช้จ่ายมันจะเยอะมาก อย่างคน800 คนเนี่ยยกกาแฟคนละแก้วเนี่ย800 แก้วแล้วนะ จริงไหมวันหนึ่งคน3 แก้วอย่างเงี้ย มันเป็นเท่าไหร่ละ น้ำเนี่ยยกขึ้นขวดหนึ่งเนี่ยมัน800 ขวดแล้วนะ
ฮะใช่ฮะใช่
เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายมันก็เลยเยอะและเราไม่มีรายได้ แล้วเราจะเอามาจากไหนอะครับ นะ
นะฮะแล้วอยู่กันยังไงแล้วดูเหมือนว่าปริมาณคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันต้องอยู่กับตัวผมเองว่าผมจะ ไปหา อะไรมาเพื่อจะมา ไม่ให้เขากังวล
ในเรื่องการอยู่การกินเนี่ย
การอยู่การกินการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยผมต้องคนเดียวต้อง ทำให้เขาอยู่อย่างพอเพียงได้มีความ
แสดงว่าหลวงตายอมที่จะแบกทุกอย่างไว้เพื่อที่จะให้คนที่อยู่ในวัดเนี่ยเขาได้อยู่ปฏิบัติกันโดยสบายใจ
ผมไม่ได้คิดว่าผมแบกถ้าผมแบกมันจะหนัก ผมไม่คิดว่าคนอื่นเนี่ย มาเป็นภาระ ผมแค่ทำหน้าที่ ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของผมแค่นั้น
โอ้สาธุครับอันนี้ดีมากฮะ
ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นภาระของเราเนี่ยเราจะแบก หลวงตาจะไม่ได้มองว่าเป็นภาระมองเป็นว่าหน้าที่เราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นผมก็เลยไม่มีความกดดันพวกนี้
โอ้สาธุครับผม
นะ
ถามต่อไปอีกว่าถ้าในวันข้างหน้าสมมติว่าหลวงตาสินทรัพย์ไม่อยู่เสียแล้วเนี่ยและจะมองอนาคตของวัดบ่อน้ำพระอินทร์ที่มี คนจำนวนมากนี้อย่างไรครับผม
ผมกลับไม่มีเป้าหมาย ผมกลับไม่มีเป้าหมายเรื่องพวกนี้ผมไม่ได้วางแผนเรื่องนี้
อยู่กับปัจจุบัน
ผมคิดว่ามันจะเหตุปัจจัยมันจะเป็นไปเอง เนาะ ผมว่าผมไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น
ไม่ไปปรุงแต่งไปไกลขนาดนั้นเอาแล้วแต่เหตุปัจจัย
ครับ ครับ
จะพาไป
ครับ
อ๋อครับก็เป็นความคิดที่ดีนะฮะทีนี้ขออนุญาตมาที่คำถามเกี่ยวกับประชาชนทั่วไป หลวงตาคิดเห็นยังไงฮะที่ปัจจุบันนี้ชาวพุทธเราโดยเฉพาะ ฆราวาสญาติโยม มักจะนิยมให้ทานมากกว่า ศีลและก็ภาวนา
ผมว่าช่วงนี้มันเป็นผมเมื่อคืนนี้ผมก็พูดเรื่อง วิมุตติยุคและก็สมาธิยุคและยุคนี้เป็นทานยุค
ขอคำอธิบายครับ
ทานยุคก็หมายถึงทุกวันนี้คนเมาทานคนเมาบุญ นะ ทุกวันนี้เมา เมามากๆมีแต่ทานทานทานเดี๋ยวนี้อยู่ไหนก็ทำผ้าป่าได้ไม่บวชก็ทำผ้าป่าได้ มันก็แปลกนะ ตอนนี้แม้แต่ศาสนาอื่นเขาก็ทำผ้าป่า เพราะคนไม่เข้าใจในเรื่องของการทานเลย เพราะฉะนั้น เพราะส่วนมากนักบวชทั่วไปจะไปโทษโยมเลย เราจะสอนแต่เรื่องทานมันง่ายไง เข้าใจไหมถ้าหลักปฏิบัติเนี่ยยาก นะแต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะโดดเด่นเรื่องนี้ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องทาน มากนัก นะเพราะหลวงตาว่านิสัยของคนไทยหรือชาวพุทธเราทานอยู่แล้วผมก็เลยไม่เน้นเรื่องพวกนี้ ผมจะเน้นเรื่องปฏิบัติมากกว่านะครับ
อ๋อคือ ทานเป็นของที่ทำได้ง่ายเป็นรูปธรรม
ใช่เพราะว่าคนเนี่ย เขาพอใจในจะอยู่แบบนี้มากกว่า เขาไม่พอใจที่จะ ข้ามไปฝั่งโน้น เขาพอใจในสิ่งที่เขาเป็นเขามีทุกวันนี้ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้จักทุกข์เลย มันเป็นเรื่องธรรมดามาก
สาเหตุที่ เขาพอใจที่จะอยู่ฝั่งนี้ไม่ยินดีที่จะไปฝั่งโน้นเนี่ย เพราะอะไรเนี่ย
เพราะประกอบด้วย บุคลากรทางศาสนาของเราหรือพวกพระทั้งหลายก็เหมือนกัน เราจะเน้นไปในการวัตถุมากกว่าการก่อสร้างมากกว่า
แล้วก็ไปเทศสอนเรื่องทาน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 
ใช่ ทำบุญอย่างนี้ได้บุญอย่างนั้นอย่างนี้จะไปสวรรค์นี่สอนให้กันเคลิบเคลิ้มให้ไปสวรรค์ว่าภพหน้า ภพหน้านี่แหละคือภพที่สุขสบายอย่างเงี้ยทั้งที่การเกิดนั่นแหละเป็นเหตุแห่งทุกข์ อยู่ภพไหนมันก็ทุกข์หมด ถ้าเกิดอยู่ เขาไม่เข้าใจเลยว่าการเกิดนั่นแหละคือเหตุของทุกข์ทั้งหลายเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นอะไรมันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละถ้ากิเลสยังเต็มหัวใจอยู่ นะเราไม่ได้เน้นตรงนี้เลย
ญาติโยมสาธุ เพราะนะท่านพูดชัดเจนนะ ถ้าการเกิดยังมีอยู่ความทุกข์ก็จะยังคงติดตามมาแล้วก็มีอยู่เหมือนเดิม จึงไม่ไปอีกฟากหนึ่งสักทีเราก็เลยติดอยู่แต่ในทาน แล้วก็ พระก็สำคัญนะฮะเพราะว่าเทศแต่เรื่องให้ทาน แล้วก็ไปสวรรค์
ผมว่าบุคลากรทางศาสนาหรือพระสงฆ์เรานี่แหละ เป็นหลัก ที่จะนำพาสู่พุทธบริษัทเนี่ยนะ ไปในทางที่ ที่ ถึงแก่นหน่อยเนี่ยทุกวันนี้เราเอาแต่ประเพณีเหมือนกับเนี่ยว่าไปวัดไปบุญเนี่ยไปขอศีลโน่นขอศีลนี่เดี๋ยวขอนั่นน่ะมีแต่อะไรก็ไม่รู้มีแต่ประเพณีผมมองว่าประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยไม่ใช่ศาสนา เพราะศาสนาเนี่ยมันเป็นสากลคือเหมือนกันหมดเท่ากันหมดเรื่องกรรมเรื่องการกระทำแต่พิธีเนี่ยเราจะเน้นหนักที่พิธีโดยเฉพาะกาฬสินธุ์ขอนแก่นเนี่ย จะเน้นไปเราติดอยู่ในพิธีกรรม นะทั้งที่พิธีเนี่ยมันพิธีกรรมรู้ไหมว่าพิธีหรือ ประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นของท้องถิ่นนะ อย่างอุบลเนี่ยไม่เหมือนนะเห็นไหมมันเป็นของท้องถิ่นมันไม่ใช่ศาสนา เรากลับเน้นไปทางประเพณี นะวัฒนธรรมมากกว่าเราก็เลยไม่เข้าใจในคำสอนในหลักของศาสนาโดยแท้ นะ
หลักศาสนาที่เป็นแก่นเนี่ยก็เลยไม่เข้า
แก่นจริงๆ
ก็เหมือนกับว่าพิธีเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเปลือก ที่เราเกาะอยู่แต่ในเปลือกไปนี้หรือเปล่าหลวงตา
ผมว่าเราพอใจในเปลือกมากกว่าเพราะว่า ผมมองไปนะ แม้แต่ บุคลากรในศาสนาเนี่ย มันอย่างว่ามันเข้าไม่ถึงธรรมะ เข้าไม่ถึงแก่นเป็นส่วนมากเรา ก็เลยเอาแต่เรื่อง พวกนี้ มาบอกกัน
พูดมากก็จะไปขัดเขาอีก
คือเราไม่กล้าพอ อย่างหลวงตาเนี่ยกล้า
ครับผม
เห็นไหมหลวงตาเนี่ยไม่สนใจเลย อย่างเมื่อก่อนหลวงตาเนี่ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พระสิ้นคิดเนี่ยเขาจะนิมนต์ผมไป อะไรนะแก้อะไรนะราหู มีพระองค์หนึ่งแถวนั้นแหละเป็นวัดใหญ่เนาะ โยมไปบอกว่าต้องแก้ราหูแล้วโยมเขาก็บอกมาหาผม แล้วผมก็เลยถามโยมว่าราหูเนี่ยมันอยู่บ้านไหนมันเป็นลูกใคร อ่ะ ไม่รู้แล้วไม่รู้จะไปแก้มันยังไง อ่ะ เพราะเราไม่รู้สิ่งที่เราไม่รู้มันจะไปแก้ยังไง จริงไหม เพราะฉะนั้นเหมือนเรา ไม่รู้จักจิตจักใจบอกว่าจะไปอบรมจิตอย่างเงี้ยมันบ้าไหมล่ะ จริงไหม ซึ่งเราไม่เคยอธิบายมีแต่คำถามอะหาคำตอบให้ตัวเองไม่เจอเลย นะทุกวันนี้เราเต็มไปด้วยความสงสัยเราเอาความสงสัยคาดคะเนมาพูดทุกวันนี้ มันก็เลยไม่ใช่ธรรมแท้ นะ
จะ ทำให้ธรรมแท้เนี่ยเข้าถึงจิตใจของ ประชาชนเนี่ยควรจะเริ่มจากไหนดีฮะหลวงตา
เริ่มจากตัวของบุคลากรทางศาสนาก่อน อย่างผมเนี่ยผมไม่กลัว คนไม่ศรัทธา
หลวงตาพร้อมบวก
ไม่ผมไม่กลัวเลยไม่ต้องไปหาผมก็ได้ผมจะอยู่คนเดียว ผมพร้อมที่จะอยู่คนเดียวถ้ามาแล้ว ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวเขานะ ไปวัดอื่นก็เยอะแยะวัดเรามี 30,000 กว่าวัดไปเลย นะถ้าอยากไปทำอย่างนั้น ผมก็จะคัดกรองจากคนที่มาหาผมว่าต้องปฏิบัติเท่านั้น เพราะผมไม่อยากให้เขาเสียเวลามาก นะ
สาธุครับ ทีนี้กรณี ชาวบ้านญาติโยมซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมักมีข้ออ้างว่า มีภาระหน้าที่การงานค่อนข้างมากหลวงตามีข้อแนะนำไหมว่าถ้าไม่สะดวกที่จะไปวัดเนี่ย มีการปฏิบัติอย่างไรสามารถกระทำได้เองอยู่ที่บ้าน
ทำได้ครับทำได้เพราะว่าเราหายใจอยู่เราต้องทำได้ทุกอิริยาบถทุกเวลา
ขอวิธีการที่ชัดเจน
ก็แค่มีสติอยู่ในลมหายใจนี่นอนก็ได้อย่างเรานอนเนี่ยเราเอาเก้าอี้ตามสบายมานอนเพราะว่าการภาวนาที่จริงอยู่ทุกอิริยาบถคือการอาศัยสติ นะมีสติสัมปชัญญะเพราะตัวหลักจริงๆก็คือสติ นะที่เราจะเจริญสติฝึกสติ นะเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ไม่ว่าสติปัฏฐานสี่อานาปานสติหรือสติสัมโพชฌงค์อะไรก็เกี่ยวกับสติทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็พูดตรงนะครับนะ สติเตสังนิวารณังจริงไหม สติ กัสมิงชากโรเห็นไหมสติเป็นเครื่องกั้นกระแสทุกอย่างเพราะเราไม่มีสติเราขาดสติเพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ยต้องมีสติไม่ว่าจะบวชหรือไม่บวชฝึกได้เริ่มต้นจากตัวเรานี่แหละทุก ถึงว่าที่จริงเนี่ย ใครก็มีภาระทั้งหมดนะครับ นะผมก็มีภาระตอนผมเป็นโยม จริงไหมผมเพิ่งรู้ว่าผมนี่แหละเป็นคนภาระ พวกนั้นมันพาเอา จริงๆนี่กูภาระว่า พามึงละมึงทิ้งอยู่เนี่ย นะเพราะว่ามันจะมาอ้างงั้นอ้างเนี้ยมันอ้างได้หมดละกิเลส
ครับ
โดยเฉพาะเหตุผลของมันคือความจำเป็น มันใช้บ่อยที่สุดนี่กิเลสมันใช้ตัวเนี้ย นะ อย่างนั้นอย่างนี้ลูกมั่งเมียมั่งหลานมั่งเอาไปมันไม่จบหรอก จริงนะเพราะฉะนั้นก็เชิญอยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้องไปสนใจมัน ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ จริงๆเราต้องเอาคนที่เต็มใจพอใจที่จะ ปฏิบัติ แล้วก็นำธรรมะนำคำสอนเนี่ยมาปฏิบัติลงมือทำเป็นจริงเป็นจัง นะเมื่อได้ผลแล้วนั่นแหละ มันจะมีพยานเกิดขึ้น นั่นแหละมันถึงจะ พัฒนาหลวงตาว่าศาสนาคือคนทุกวันนี้จิตใจคนเสื่อมจากศีลจากธรรมนั่นแหละคือศาสนาเสื่อม ผมว่า
ครับ
นะ
ญาติโยมสาธุ เป็นค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากในการที่จะ ให้พบกับมีสติอยู่ตลอดแล้วก็พบกับความสงบได้ กุศโลบายหรือวิธีที่ทำให้คนเนี่ยเห็นประจักษ์ของการเห็นประโยชน์ของการมีสติเนี่ยหลวงตาจะมีข้อแนะนำอะไรไหมครับ
ก็สติเนี่ยแค่รู้สึกตัวเนี่ยมีสติอยู่ในลมนี่แหละเอามัดไว้กับลมนี่แหละ มันไม่ได้เรื่องยากหรอกครับ
ถ้า คำว่าอยู่กับลมเนี่ยหมายความว่าในทุกๆอิริยาบถเราจะอยู่กับอิริยาบถหรือจะอยู่กับลมหมายหยิบจับ
อยู่กับลมครับกิริยาบถไม่สำคัญ ไม่สำคัญเลย นะไม่ใช่ไปนั่งสมาธิแล้วไปนั่งหลับตาแล้วคิดเอา ลืมเนื้อมันไม่ใช่นั่งสมาธิมันนั่งคิดเอาการนั่งขัดสมาธิเนี่ยไม่ใช่นั่งสมาธิเรียกว่านั่งเพื่อจะให้มันเกิดสมาธิสมาธิที่จริงไม่ได้อาศัยความสงบนะ จำไว้ เพราะฉะนั้นสงบก็เห็นไม่สงบก็เห็น นะ แค่เราตั้งมั่นมีสติอยู่ที่ฐานของลมหายใจเข้าออกแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปอาศัยว่ามันจะสงบหรือไม่สงบแค่รู้มัน นะ ไม่จำเป็นต้องสงบ นะจำไว้ความสงบนี้ก็มีบางทีก็สงบบางทีก็ไม่สงบความสงบก็ไม่เที่ยงทุกอย่างก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงความสงบนี้ก็ไม่เที่ยงเพราะมันเป็นแค่ เวทนาเป็นอารมณ์เฉยๆ นะ จริงไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเราตามรู้ตามดูมีสติจ้องรู้อยู่กับตัวเองเนี่ยนั่นแหละคือวิธีที่จะนำเห็นความเห็นแจ้งในทุกข์นะ
อ๋อสาธุครับ ถ้าเราจะสัมผัสกับความสงบนั้นได้อย่างไร คือจะทำให้ความสงบมันเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร
มี ดูไปเรื่อยๆก่อนครับมันจะเข้าสงบเองถ้าเราอยากสงบไม่มีทางที่จะสงบ
ต้องละความอยากใช่ไหมครับ
ครับ โอ้ต้องละใจเจตนาครับถ้าเจตนาอยู่เนี่ยไม่มีทาง เพราะฉะนั้นมันไม่เคยว่างหรอกครับมันไม่เคยว่างจากความคิดเลยนะจำไว้ ที่จริงเนี่ยถ้าเราเห็นจุดมุ่งหมายของธรรมะจริงๆคือจิตคือใจเราเนี่ยคือมโนกรรมเนี่ยเนาะมโนนี่แหละสำคัญ นั่งอยู่ถ้ำมันก็คิดไปไหนก็ไม่รู้ มันไม่ต้องอาศัยอายตนะเลยมันอาศัยสัญญา นะ จำไว้ถ้าเราไปอยู่คนเดียวเราจะเห็นเลยเราอยู่คนเดียวก็เกิดอารมณ์ได้ เห็นไหม อยู่คนเดียวก็เกิดอารมณ์ทางเพศได้ ไม่ต้องอาศัยเลยมันอาศัยสัญญาตัวเนี้ยอาศัยความคิดเนี่ยความปรุงแต่งเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสเข้าไปที่จุดใหญ่ของมันที่จุดกำเนิดแห่งการเกิดของมันที่เหตุของมันเพราะฉะนั้นภาวนาต้องให้เห็นทุกข์นะครับไม่ใช่เห็นความสงบเมื่อมันเห็นทุกข์รู้แจ้งในทุกข์ตัวนี้แล้วมันสลัดทุกข์ออกมันก็สงบแค่นั้นนะครับ
เราอยู่คนเดียวเนี่ยความคิดมันก็จะคิดไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้การที่เราจะไปรู้เท่าทันความคิดได้ก็จะเป็นเรื่องยากขออุบายในการที่จะรู้ให้เท่าทัน
แค่อยู่ในลมครับ แค่เรามีสติอยู่ในลมเนี่ย แค่เรามีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกเนี่ยรู้ไหมว่า ความคิดเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกตอนนี้ความคิดมันเร็วมาก หลวงตาเคยอุปมาว่าความคิดตอนนี้มันเร็ว หลวงตาถึงอุปมาว่าความคิดในตอนนี้เปรียบเหมือนรถวิ่ง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สติเราเนี่ยแค่30หรือ40 มันไม่ทัน ถ้าเราเจริญสติเหยียบคันเร่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยให้มัน120เท่ากันนั่นแหละค่อยจะทันความคิด ไม่ใช่ความคิดมันลดลงนะแต่สติเราไวมันเหมือนมันเห็นรู้เท่าทันกัน ครับ
พอเท่าทันแล้วจะดับตัวความคิดปรุงแต่งอันนั้นได้
มันจะเห็นเกิดดับเกิดดับเลยครับมันไม่ไปเลยมันจะจ้องกันอยู่ทีนี้มันเรียกว่าจ้องแหละครับ นะทีนี้ถ้ามันจ้องกันอยู่เนี่ย นะ
ขออนุ
สงครามโลกจะเกิดแล้ว
ญาตหลวงตาคำว่าจ้องเนี่ยก็คือตัวไหนจ้องกับอันไหนครับ
ตัวผู้รู้กับผู้ถูกรู้ครับ
ผู้รู้กับผู้ถูกรู้
ครับ
เป็นสองอย่างนะฮะ
เป็นสองอย่างมันจะแยกตัวออกครับความคิดจะเป็นผู้ถูกรู้
ครับ
ตัวสติจะเป็นผู้รู้ ครับ
อ๋อเมื่อจ้องกันแล้วและทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าเราเจริญขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้ามันถึง130แล้วครับ สติเนี่ยสติสัมโพชฌงค์กลายเป็นสติสัมโพชฌงค์คือเป็นมหาสติเนี่ยเกิดไม่ได้เลยครับ เกิดไม่ได้เลยครับ เพราะมันเกิดไม่ได้ปุ๊บ อ้าวมันหายไปไหนล่ะ
ดับไป
มันดับไปเลยทีนี้เมื่อมันไม่เกิดมันก็ไม่มีดับเพราะว่ามันคุมหมด นั่นแหละท่านถึงเห็นความไม่เกิด ไม่ได้ไปเห็นจากที่อื่นหรอกครับ นะ
เห็นในจิตนี่เอง
เห็นในจิตนี่เอง
ญาติโยมสาธุ ถ้าจะมีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถยกมือแล้วก็ถามท่านได้เพราะว่า
โอ้ ให้อาจารย์ละถามดีที่สุดผมว่า ผมหาคนถามแบบอาจารย์เนี่ยไม่มี นี่มีองค์หนึ่งนะอีกองค์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่วัดไร่ขิงเป็นรองเจ้าวัดไร่ขิงนี่ถามดีมากวันนั้นไปนั่งฉันข้าวด้วยกันอู้ท่านยิงคำถามมาเป็นประโยชน์มากจนอยากอัดเทปไว้เพราะมันไม่มีคนถามหลวงตา ผมอยากหา ครูบาอาจารย์ที่ถามแล้วเห็นไหมมันจะเกิดประโยชน์ต่อพุทธบริษัท ผมถึงบอกไม่เทศนา ผมไม่ขึ้นธรรมาสน์เพื่อสาธยายธรรมผมถึงเรียกว่าสนทนาธรรมเพราะสาธยายธรรมเราฟังมานานแล้ว นะขึ้นธรรมาสน์แล้วก็พูดจบก็ถวายซองกันแล้วก็กลับ นะเราไม่ได้มีส่วนร่วมไม่ได้เกิดปัญญาอะไรมากมายเลยนะถามว่ามีประโยชน์ไหมมีแต่มันเกิดประโยชน์น้อยกว่าถ้าเราอย่างมีอาจารย์มาถามเนี่ยแง่คิดมุมมองเราจะได้กลั่นกรองด้วยจิตพิจารณาของเราว่า มันมีเหตุมีผลของมันอยู่ นะมันก็จะเกิดประโยชน์ต่อคนฟังครับ